สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง สี่ฮานอยเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆเนาะก็วันนี้นะครับพี่ๆเสียงเริ่มดีขึ้นมานะครับระดับหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ แนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆมาแค่เลขเด่นนะครับในรอบเดียวก็คือฮานอยพิเศษเนาะนอกนั้นนั้นหลุดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับต้องขออภัยพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับสี่ฮานอยของเรานะครับก็ ช่วงนี้ก็เดินดีเว้นวันนะครับบางวันก็มาปังๆทั้งสามนอยนะครับบางวันก็หลุดเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ แนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ กาชาดวันนี้ให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับรูดไปที่ เลขเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้าสามตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์ ส่วนฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษผมได้ ได้เก้ากับหนึ่ง นะครับพี่เก้ากับหนึ่งเนาะรูดไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกสามตัวนะครับเก้าหนึ่งหก ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอย ส่วนฮานอย ปกติกับ วี ไอ พี นะครับอีกหน้าเนาะท่านใดชื่นชอบในหน้านี้ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆ อีกหน้านะครับฮานอยปกติกับ วี ไอ พี เนาะ ปกติผมได้นะครับเลขศูนย์กับเลขสองนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สองสี่ สองห้า สองเก้าสามตัวนะครับสองศูนย์เก้านะครับ นะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ให้ไปที่เลขศูนย์กับ เลขสี่ รูดไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สามตัวสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสี่ฮานอยของเราเนาะวันที่สิบเอ็ดนะครับวันเสาร์นะครับก็ขอให้ พี่ๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางเนาะก็ขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณกับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ